การรู้ตนอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย และคนมีระเบียบวินัยดีอยู่แล้ว จะสามารถเล่าเรียนและทำการงานต่างๆได้ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนชุมชนบัวโคก ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ ขอนำเสนอ โครงงานคุณธรรมเรื่อง จิตอาสา พัฒนาโรงเรียน
ภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อต้นคลิป คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนของเราค่ะ สภาพปัญหานี้มีมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่สกปรก หรือแม้กระทั่งห้องเรียนที่ดูไม่เรียบร้อย ทางกลุ่มเยาวชนจิตอาสาพัฒนาบัวโคก จึงได้รวมกลุ่มกันเพื่อหาแนวทางแก้ไข พร้อมขอคำแนะนำจากครูพระสอนศีลธรรม คณะครูและผู้บริหาร จึงได้เกิดเป็นโครงงานคุณธรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนในครั้งนี้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อส่งเสริมนักเรียนแกนนำจิตอาสาพัฒนาบัวโคก และนักเรียนโรงเรียนชุมชนบัวโคก ให้เป็นต้นแบบในการทำความดีพัฒนาโรงเรียน 2. เพื่อส่งเสริมนักเรียนทุกคนที่มีคุณธรรมด้านจิตอาสา ความมีวินัย และความรับผิดชอบ 3. เพื่อให้นักเรียนทุกคนรู้จักวิธีการรักษาความสะอาดของห้องเรียน และเขตพื้นที่รับผิดชอบภายในโรงเรียน
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนกลุ่มจิตอาสาพัฒนาบัวโคกจำนวน 20 คน นักเรียนโรงเรียนชุมชนบัวโคก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 206 คนค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบัวโคก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 90 เป็นผู้มีจิตอาสา มีวินัย มีความรับผิดชอบ ในการรักษาความสะอาดห้องเรียน และเขตพื้นที่รับผิดชอบภายในบริเวณโรงเรียนค่ะ
กิจกรรมที่ดำเนินการ
กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำจิตอาสาพัฒนาบัวโคก เสนอปัญหาและสาเหตุแนวทางแก้ไข 2. กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการทำความสะอาดของห้องเรียนและเขตพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมห้องเรียนสะอาด บรรยากาศดี กิจกรรมเขตพื้นที่สะอาดปราศจากขยะ
ค่ะ หนูเป็นตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ได้รับผิดชอบเขตพื้นที่รอบหอประชุมค่ะ
นี่ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2ได้รับมอบหมายเขตพื้นที่รับผิดชอบ บริเวณอาคารป.1 2 3และห้องน้ำหลังหอประชุมค่ะ
ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับมอบหมายให้ดูแลเขตพื้นที่ บริเวณหน้าถนนหน้าอาคารป.1 2 3ไปจนถึงบ้านพักครูค่ะ
ผมคือตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับสำหรับเขตพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบมอบหมายไว้ ให้ดูแลความสะอาดบริเวณอาคารถนนหน้าอาคารและ ห้องน้ำหลังอาคารครับ
ค่ะดิฉันตัวแทนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5สำหรับเขตพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลความสะอาดคือบริเวณหน้าเสาธงศาลาหน้าเสาธงและสนามเด็กเล่นค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6สำหรับเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะเช่นสนามวอลเลย์บอล สหกรณ์โรงเรียน
กิจกรรมทำดีมีรางวัล
หลักธรรมที่นำมาใช้ สังคหวัตถุ4หมายถึงหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล หรือเป็นหลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มีอยู่ 4 ประการ ได้แก่ 1. ทาน 2. ปิยวาจา 3. อัตถจริยา 4. สมานัตตตา พระราชดำริที่นำมาใช้ คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ ประกอบด้วย 1. ขยัน 2. ประหยัด 3. ซื่อสัตย์ 4. มีวินัย 5. สุภาพ 6. สะอาด 7. สามัคคี 8. มีน้ำใจ
สรุปผลการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศดี เดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2567 ผลการประเมินพบว่า คะแนนเฉลี่ยรวมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศดี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 9 ห้องเรียน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 89.15 อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกห้องเรียน ผลการประเมินกิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบสะอาดปราศจากขยะ เดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2567 ผลการประเมินพบว่า คะแนนเฉลี่ยรวมการประเมินกิจกรรม เขตพื้นที่รับผิดชอบสะอาดปราศจากขยะทั้ง 9 ห้องเรียน มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 86.14 อยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกห้องเรียน
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงงานคุณธรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนในครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงนักเรียนโรงเรียนชุมชนบัวโคก ให้เป็นผู้มีคุณธรรม มีจิตอาสา มีวินัยและความรับผิดชอบ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องต่อไปค่ะ